สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อชนะเลิศปัทวี New Series World ชื่อเล่นมาวินครับ
ชื่อรัศมีสายทาน New Series ชัวชื่อเล่นว่าตาต้าค่ะ
มาวินวันนี้ เอาพวงมาลัยมามอบให้พี่กุ้งนะครับ เพราะว่ามาวินก็อยากจะขอพรจากพี่กุ้ง เพื่อกลับอเมริกานะครับ แต่ก่อนอื่น มาวินอยากจะพูดจากใจว่ามาวินซาบซึ้ง สำหรับทุกอย่างที่พี่กุ้งให้กับมาวินนะครับมาวินตื้นตันใจ แล้วก็ดีใจมากเลยที่ได้เป็น1 ใน 10ของโลก แล้วก็ผู้ชายคนแรกในอาชีพภูมิปัญญาไทยนี้ มาวินก็จะทำหน้าที่ดีที่สุดของมาวิน และสุดความสามารถของมาวิน เพื่อเผยแพร่ภูมิปัญญาไทยนี้ให้ดังยิ่งขึ้นทั่วโลก แล้วก็ ให้ มากกว่า100ประเทศแล้วนะครับ ก็จะให้ถึง200กว่าประเทศเลยครับ ก็ขอบคุณครับ
ค่ะ ตาต้านะคะก็วันนี้นะคะก็มากราบพี่กุ้งนะคะพี่กุ้งก็เปรียบเสมือนแม่นะคะก็ให้ข้อคิดดีๆตลอดนะคะแล้วก็สอนเรามาตลอดนะแล้วก็ไม่อยากจะร้องไห้นะแต่มันก็ร้องอีกแล้ว <laughs> ก็อยากจะบอกว่ารักพี่กุ้งนะคะไม่รู้จะ คงคำพูดคงออกมาไม่หมดนะคะแต่ว่าเรารู้ว่าพี่เรารู้สึกยังไงพี่กุ้งนะคะ สิ่งที่เราทำที่เราแสดงออกทั้งหมดก็คือมันมาจากใจเราล้วนๆเลยนะคะแล้วก็จะทำเต็มที่นะคะแล้วก็อยู่ในกฎของอาชีพแล้วก็อยู่ในกฎของความเป็นคนดีนะคะจะอยู่ในกรอบนะคะก็ทำตามสิ่งที่พี่กุ้งพูดทั้งหมดนะคะพี่กุ้งก็อยากจะบอกทุกๆคนนะคะที่เข้ามาในชีวิตพี่กุ้งนะคะก็ขอให้ทำดีกับพี่กุ้งจากหัวใจนะคะขอให้เป็นคนดีอย่างที่พูดนะคะ ก็รักพี่กุ้งนะคะก็จะดูแลพี่กุ้งแล้วก็จะอยู่เคียงข้างพี่กุ้งตลอดไป เท่าที่ได้ มีชีวิตอยู่นะคะก็จะรักพี่กุ้งตลอดไปค่ะ